ตำนาน ไอ้บอด จระเข้กินคนแห่งวัดสามปลื้ม อาละวาดทั่วพระนครตอนน้ำท่วมใหญ่ ไอ้บอด จระเข้กินคนแห่งวัดสามปลื้ม หรือวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร สร้างความหวาดกลัวแก่ผู้คนทั่วกรุงเทพเมื่อครั้งอดีต วัดสามปลื้มเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรมหาวิหาร ตั้งอยู่บนถนนจักรวรรดิแขวงจักรวรรดิเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร เป็นวัดราช ที่มีความเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา มีเรื่องเล่าว่าวัดสร้างจากแรงศรัทธาของสตรีสามนาง ที่ร่วมกันสร้างจึงได้ชื่อว่าวัดสามปลื้ม ในสมัยรัตนโกสินทร์แผ่นดินรัชกาลที่สองเมื่อราวพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสอง มีการบูรณปฏิสังขรณ์วัดสามปลื้ม โดยแม่ทัพใหญ่สยามคือเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี เมื่อครั้งยังเป็นพระยาเกษตรรักษานอกราชการ ภายในวัดจึงมีศาลและรูปปั้นเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนีอยู่ด้วย ต่อมาประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงยกวัดสามปลื้มเป็นพระอารามหลวง และพระราชทานนามใหม่ว่า วัดจักรวรรดิราชาวาส วัดสามปลื้มยังโด่งดังจากการมีบ่อเลี้ยงจระเข้ขนาดใหญ่ภายในวัด คือบริเวณก่อนถึงพระอุโบสถวัด ซึ่งพระสงฆ์และเด็กวัดช่วยกันดูแล แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่ามีมาตั้งแต่เมื่อใด มีเพียงตำนานหรือเรื่องเล่า ที่สืบไปยังจระเข้ตัวหนึ่งนั่นคือ ไอ้บอด จระเข้แห่งวัดสามปลื้มที่มีฉายาว่าจระเข้กินคน ตำนานจระเข้ไอ้บอดมีอยู่หลักๆสองเรื่อง เรื่องแรกเล่าว่าไอ้บอดคือจระเข้ตัวใหญ่ที่ออกมาอาละวาด กินคนเป็นอาหารทั่วพระนคร โดยเฉพาะตามลำน้ำเจ้าพระยาในช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่กรุงเทพเผชิญอุทกภัยหรือเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ เล่ากันว่า ไอ้บอดอาละวาดอยู่นานร่วมปี กินคนไปหลายคน สร้างความหวาดกลัวไปทั่ว โดยมีลักษณะเด่นเฉพาะตัวคือตาบอดข้างหนึ่ง ซึ่งนั่นกลายเป็นจุดสังเกตควบคู่กับความดุร้ายของมัน ไม่มีข้อมูลว่าจระเข้ตัวนี้มีที่มาจากไหน แต่เป็นธรรมดาของลุ่มแม่น้ำภาคกลางไทยในอดีต ที่ชุกชุมไปด้วยจระเข้น้ำจืดจำนวนมาก อย่างยุคอยุธยาสมัยสมเด็จพระนารายณ์มีบันทึกต่างชาติเล่าว่า แม่น้ำลำคลองรอบๆเกาะเมืองอยุธยานั้น เต็มไปด้วยจระเข้ และดูเหมือนผู้คน จะใช้ชีวิตท่ามกลางพวกมันกันเป็นปกติด้วย ช่วงที่ไอ้บอดอาละวาดหนักๆ ผู้คนริมแม่น้ำเจ้าพระยาหวาดกลัวจระเข้ตัวนี้มาก โดยเฉพาะแถบปากคลองตลาดถึงสะพานพุทธ มีการระดมกำลังออกตามล่าจระเข้ตัวนี้ แต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะสัญชาตญาณของจระเข้โดยทั่วไปนั้น เมื่ออิ่มท้องแล้วก็มักกบดานซ่อนตัวอยู่สักพัก หิวเมื่อใดค่อยออกมาอาละวาดหาเหยื่อรายใหม่ แต่ในที่สุดก็มีการล้อมจับจระเข้ไอ้บอดสำเร็จ ครั้งแรกที่วัดเชิงเลน หรือวัดบพิตรพิมุขวรวิหาร ปรากฏว่ามันหลุดไปได้ แล้วไปหลบอยู่ที่วัดสามปลื้มบริเวณใต้กุฏิพระ จึงเกิดการล้อมจับครั้งที่สอง ผู้คนเตรียมปลิดชีพจระเข้ร้ายตัวนี้ แต่เพราะเหตุการณ์เกิดในเขตสงฆ์ พระภิกษุวัดสามปลื้มจึงขอบิณฑบาตชีวิตไอ้บอดไว้ แล้วรับเลี้ยงดูเรื่อยมาตั้งแต่นั้น โดยขุดพื้นใต้กุฏิวัดเป็นโพรงถ้ำให้มันอยู่ ส่วนอีกตำนานเล่าว่า จริงๆแล้วไอ้บอดคือจระเข้ที่พระพุทธาจารย์มาอินทสโร หรือท่านเจ้าอาวาสมา แห่งวัดสามปลื้ม ท่านได้เลี้ยงไว้ที่วัดนั่นแหละ แต่ก็ถูกเด็กวัดและคนทั่วไปรังแกจนตาบอดไปข้างหนึ่ง กระทั่งเกิดน้ำท่วมใหญ่ในกรุงเทพ ไอ้บอดเลยหลุดออกจากบ่อมาอาละวาดกินคนไปหลายคน ท้ายที่สุดก็ถูกล้อมจับมาไว้ที่บ่อจระเข้ของวัดสามปลื้มดังเดิม หากผูกเรื่องราวตรงนี้กับช่วงเวลาที่เกิดตำนานไอ้บอดวัดสามปลื้ม พระพุทธาจารย์มาท่านมรณภาพเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนไอ้บอดออกอาละวาดพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แปลว่าจระเข้ตัวนี้มีอายุอย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด ปี ตอนออกมาสร้างตำนานทั่วพระนคร ซึ่งถือว่าเป็นจระเข้โตเต็มวัยที่ไม่ต้องสงสัยในเรื่องกำลังวังชา หรือความดุร้ายโดยสัญชาตญาณของมัน เพราะจระเข้น้ำจืดนั้นมีวัยเจริญพันธุ์ที่ สิบถึงสิบห้า ปี และอาจมีอายุยืนถึง เจ็ดสิบ ปี อย่างไรก็ตามถึงแม้ไม่มีหลักฐานว่าไอ้บอดตายเมื่อไหร่ แต่จากกระแสคำบอกเล่าทั้งหลายทำให้เชื่อได้ว่า จระเข้ไอ้บอดแห่งวัดสามปลื้มน่าจะมีตัวตนอยู่จริง และเคยอาละวาดกินคนทั่วพระนครจริงๆ นี่คือตำนานไอ้บอด จระเข้กินคนในกรุงเทพอันโด่งดังของไทย ทุกวันนี้ณบ่อจระเข้วัดสามปลื้มยังมีจระเข้ตัวหนึ่ง ถูกสตัฟไว้ในตู้กระจกที่ยกสูงเหนือบ่อ และเชื่อได้ว่านี่อาจเป็นไอ้บอด คุณปู่จระเข้ของเหล่าจระเข้แห่งวัดสามปลื้มในปัจจุบัน